ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้ก็อยู่กับรายการตั้งค่าตามคนดังหรือว่าตามนักสตรีมเมอร์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเนาะก็มาจากต่างประเทศเลยนะครับเนาะก็เป็นWHITE444นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเนาะที่เป็นสายไฮไลท์แล้วก็เป็นคนที่ดึงหัวที่เวอร์ที่สุดนะครับเนาะในวงการแล้วนะครับเนาะบางคนก็ว่าเล่นสคริปต์นะครับเนาะบางคนก็ว่าเล่นโปรนะครับเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเนาะว่าเขาเล่นจริงหรือไม่จริงนะครับเนาะแต่ที่ดูมาก็คือเขาไม่โดนแบนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าปัจจุบันนะครับเนาะก็หาดูคลิปเขานะครับก็ได้ยากนิดนึงนะครับเนาะก็คืออาจจะประมาณ2เดือนครั้งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานละกันนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ตั้งค่านะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าของเขานะครับเนาะก็โคตรดีเลยนะครับเนาะพี่ก็ไปลองมาแล้วนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าดีจัดๆเลยนะครับเนาะของพี่เขานะครับวงน้องก็คือสามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะครับเนาะโดยเฉพาะมือถือนะครับเนาะก็คือพี่ไปลองมาเลยนะครับเนาะวันนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดีนะครับเนาะออกมาไม่ค่อยแบบว่าขี้เหร่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าดีเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดยอดนะครับเนาะก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าลองตั้งตามดูได้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าคนดังนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องๆก็หลายๆคนนะครับเนาะก็คงอยากได้แล้วก็ขอกันมาเยอะมากๆนะครับเนาะวันนี้นะครับก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับเนาะแต่อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้สำคัญเลยนะครับเนาะฝากด้วยละกันคนละ1ทีนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาทุกคนเราจะมาเริ่มในส่วนของการตอบสนองละกันนะครับเนาะในส่วนของการตอบสนองนะครับเนาะก็คือแบบว่าของพี่ไว้เขานะครับเนาะก็คือแบบว่าเขาจะตั้งนะครับเนาะก็คือพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะกับมือถือนะครับแล้วก็ในคอมนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะก็ถือว่าใครที่อยากตั้งตามในมือถือก็ตั้งตามได้นะครับเนาะหรือว่าเล่นในคอมตอนนี้นะครับก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะถามมาตลอดเลยนะครับว่าตั้งรุ่นไหนได้บ้างนะครับเนาะก็คือสำหรับมือถือนะครับเนาะก็ตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบ iOS หรือว่าระบบ Android นะครับเนาะก็ตั้งได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับเนาะเราจะมาเริ่มอันแรกละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับเนาะสำหรับมองรอบๆนะครับเนาะก็คือไว้นะครับเขาใส่อยู่ที่ 85 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะมือถือก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับเนาะสำหรับ 85 นะครับก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับเนาะเพราะว่ายังตั้งสูงอยู่นะครับเนาะถ้าตั้งลดลงไปกว่านี้นะครับเนาะก็คือมือถือเล่นไม่ได้แล้วนะครับเนาะถ้าลดเกิน 80 มือถือจะเล่นไม่ได้เลยนะครับเนาะก็ที่จริงก็เล่นได้แต่มันยากนะครับเนาะที่จะดึงหัวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับก็อยู่ที่ 100 นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้เลยนะครับเนาะกล้อง red dot สำคัญยังไงนะครับก็คือตอนเวลาเราดึงหัวนะครับเนาะแบบไม่ใช้ scope แล้วดึงเลยนะครับเนาะอันนั้นคือกล้อง red dot นะครับเราสามารถไซส์สำคัญนะครับเนาะแล้วก็ไซส์บ่อยที่สุดแล้วในการดึงหัวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot ก็คือ 100 นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็อยู่ที่ 64 เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะไซส์ไว้ดึงในระยะกลางๆนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ไกลมากนะครับเนาะก็จะเป็น scope คูณ2นะครับเนาะที่เข้ามาช่วยเรานะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 64 เท่านั้นนะครับวงน้องก็ถือว่าในมือถือนะครับเนาะก็ยังสามารถตั้งได้อยู่นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ scope คูณ4นะครับเนาะก็อยู่ที่ 75 เท่านั้นนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าประมาณนี้นะครับเนาะมือถือก็กำลังดีเลยนะครับเนาะยังสามารถตั้งได้อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่จะตั้งตามเขาเลยนะครับเนาะก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะก็เพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าพี่ก็เลยแบบว่าจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับเนาะวันนี้พี่จะตั้งค่าของเขามาให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับเนาะเขาตั้งอยู่ที่ 100 นะครับเนาะสำหรับ 100 นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเล่นในมือถือได้นะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่ามือถือนะครับเนาะที่แรงๆนะครับเนาะส่วนคนไหนที่มือถือไม่แรงนะครับเนาะก็ปรับลงมาอีกนิดนึงนะครับเนาะอันนี้แค่เป็นคำแนะนำนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ลองดูได้นะครับเนาะ100ก็พี่ก็เคยเล่นมาอยู่นะครับเนาะถ้ามือถือคนไหนแรงก็สามารถปรับขนาดนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะสำหรับอันสุดท้ายก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็อยู่ที่ 50 เท่านั้นนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่เปิดก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับเนาะในส่วนของคนดังนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ WHITE444 นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับวงน้องก็อันนี้นะครับเนาะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับเนาะจะเป็นการควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการควบคุมนะครับเนาะให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับเนาะเป็นช่วยเร่งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าให้เรามาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเป็นช่วยเร่งนะครับเนาะสำหรับตรงนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าให้เปิดไว้นะครับเนาะสำหรับตรงนี้นะครับวงน้องก็เป็นช่วยเร่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะปุ่มยิงซ้ายนะครับให้เรา แสดงตลอดตรงนี้นะครับเนาะเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับปุ่มยิงซ้ายนะครับเนาะก็ให้เราเปิดแสดงตลอดประมาณนี้นะครับเนาะส่วนอื่นก็สามารถปรับได้ตามใจเลยนะครับเนาะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถปรับได้ตามใจเลยนะครับเนาะสำหรับปุ่มอื่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าขนาดของปุ่มนะครับเนาะก็คือมีขนาดของปุ่มให้ด้วยนะครับเนาะก็แถมให้เล็กๆน้อยๆละกันนะครับเนาะพี่ไปลองมากับตัวเลยนะครับเนาะขนาดนี้ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะแล้วก็ขนาดนี้นะครับเนาะก็คือเข้าหัวง่ายที่สุดแล้วนะครับเนาะก็อยู่ที่ 58 เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับขนาดของปุ่มนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากปรับตามนะครับเนาะก็สามารถปรับได้นะครับเนาะสำหรับขนาดของปุ่มนะครับเนาะก็อยู่ที่ 58 นะครับเนาะมือถือเล็กอยู่ที่ 48 นะครับเนาะมือถือที่ออกรุ่นปัจจุบันนะครับเนาะหลายๆรุ่นนะครับก็ 58 นะครับเนาะแล้วก็ใครที่เล่นใน iPad นะครับเนาะก็อยู่ที่ 78 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะก็มี 3 รุ่นนะครับเนาะให้ดูเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ลองปรับดูได้นะครับเนาะ58 นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าดีที่สุดแล้วนะครับเนาะสำหรับ 58 นะครับวงน้องถ้าถามว่าพี่ตั้งหรือเปล่า 58 นะครับเนาะตอนนี้พี่ตั้งนะครับเนาะก็คือปัจจุบันพี่ก็ตั้ง 58 นะครับเนาะพี่คิดว่ามันเข้าหัวง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในตอนนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าประมาณนี้นะครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่านะครับเนาะที่ดีมากๆเลยนะครับเนาะเราก็มาตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับตำแหน่งนะครับวงน้องก็คือตำแหน่งนะครับเนาะให้มาวางตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเราดึงนะครับเนาะให้ดึงขึ้นไปนะครับเนาะก็กระตุกนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะไม่ต้องดึงขึ้นไปแรงนะครับเนาะก็ตามที่พี่ทำเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเวลากระตุกนะครับเนาะก็คือให้ศัตรูนะครับสวนเรามานัดนึงก่อนนะครับเนาะแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับเนาะมันจะขึ้นหัวง่ายมากนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราจะไปดึงนะครับเนาะก็คือเวลาเราดึงก่อนนะครับเนาะเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบก่อนนะครับเนาะก็ให้ศัตรูยิงมาก่อน1นัดนะครับเนาะแล้วเราค่อยดึงนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเทคนิคนะครับเนาะที่แบบว่าใช้ไว้ดึงหัวนะครับเนาะก็บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะสามารถไปดึงได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะแล้วก็พูดถึงเรื่อง DPI นะครับเนาะพี่มีแถมให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้ง DPI นะครับเนาะสำหรับ DPI นะครับก็คือถ้าใน iOS นะครับเนาะหรือว่าใน iPhone นะครับตั้งอยู่ที่ 120 นะครับเนาะสำหรับ iOS นะครับแล้วก็ถ้าอยู่ใน Android นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับสำหรับระบบ Android นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 900 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับว่า DPI คืออะไรนะครับก็คือ DPI นะครับเนาะก็เป็นความเร็วของโทรศัพท์นะครับเนาะที่แบบว่าจะทำให้มือถือเรานะครับเนาะลื่นขึ้นแล้วก็มองได้กว้างขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ทำให้เรานะครับเนาะไม่ต้องออกแรงมากแต่โทรศัพท์เราได้แรงขึ้นนั่นเองครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับเนาะก็ถือว่า DPI ก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของ YCCC นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถไปตั้งตามกันได้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าทั้งในคอมและมือถือนะครับเนาะสามารถตั้งตามได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งนะครับเนาะก็คือสามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่านะครับเนาะคนดังคนไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะขอกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะจะไปหามาให้ได้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าคนไหนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าคนนู้นตั้งค่าคนนี้นะครับเนาะพี่ก็จะพลิกแผ่นดินหามาให้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับวันนี้คลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย